ชิวยังมัน
ซุปบักเขือกับปลาเชิงมาป่นใส่ จ้ำกินกับส้มผัก
พริกบ่
โอ้ย ก็เฮ็ดกินอยู่ครัวใดล่ะ สองครัวนี่ล่ะ
โอ้ย
สองครัวนี่ล่ะ
โอ้ย
ไอแคกๆ อยู่นี่ อันนี้ก็สิต้มให้ข้าวหอมจ้ำน้ำปลาจักหน่อย ก็สิกินพอหาค่ำบ่ แล้วอิ่มแล้ว จักเรากินหยังต่อหยังแหน่ เลิกโรงเรียนมา ก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยายเรากินข้าวกับป่นบักเขือ กับอันส้มผัก เหี่ยง ไปเก็บมาบางแลงเห็นมาจิ้มป่น ไม่ไว้จิ้มป่น
เก็บมันอีตูมันตำ มันตำดีๆ ตัวอีตู มันก็มาควรไม่กินมาแกงหวาน ให้ไปขายผู้อื่น จ้ะ
อย่ามาบอก อย่ามาบอก เริ่มเถียงเป็นแล้ว
เจ๋งเนี่ย
อย่ามาบอก อย่ามาบอก อย่ามาพี้ ไปยังไกลแท้ลูก ยุงสิกัด พอแล้ว เซาเบิ่งตาขยิบปิ๊บปิ๊บนั่นน่ะ
มากิน
ไปหาเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งการ์ตูนก็ได้ไป คันไป คันบ่อยากบ่อยากกิน หรือสิกินเดี๋ยวนี้
มาเลย ไม่กินกับ
กินปะ เดี๋ยวแม่จะป้อนอยู่หรอก แป๊บนึง
มากินนำกันมาละ
อ๋อ นี่สิป้อนกันอยู่นี่
แซ่บๆ นี่นะ
นี่
นี่นะ มันจะจับมาสิ
มันไม่เผ็ดนะ ลองดูไหม ลองชิมดูไหม
เข้ามาดิ ไปนั่งข้างล่าง
กินอันนั้นแล้ว
ไปนั่งทำไมอย่างนั้นอ่ะ
กินทอดไก่แล้ว เอาถือ เอาถือ เอาแม่จะเป็นคนป้อนเร็วๆ ถือสองสีนี้จ้ะ เออ เดี๋ยวแม่จะทำไส้มันให้ดู นี่ ใส่ก้างมันออก เออ ยกไส้นี่ นี่ ยกไส้ แม่สิใส่ก้างมันออกให้ดู นี่ เห็นบ่นี่ อีหล่าอยากกินบ่นี่ น่ะ อันนั้นปลามายาย น้ำปลามาให้หนูเนี่ย มันสิจ้ำ มันสิจ้ำมาที่นี่ หนูกินบ่ ยายสิจ้ำให้กินเนาะ นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ นั่นไปส่องอันนั้นให้แน่ไปน่ะ ส่องใส่ผ้าขาวน่ะ เร็วๆ ก็มีแต่แนวแซ่บๆ เร็วๆ
เห็นเท้าอีกต่อย
ไม่เป็นไร เอาส่องตรงนี้สิ ยกขึ้น ยืนขึ้นแล้วก็ส่องลงมาตรงกับข้าว เออ เอิ้นทำไม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ว่าจังสิ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
เออ
เด้อพี่น้อง
เปิ้นมาเด้อ เปิ้นกินข้าว พ่อเปิ้นมากินข้าวเด้อ พ่อเปิ้น
แซ่บๆ แกงขั่วเนื้อหวานๆ ใหม่ๆ
แจ่วถ่าจังได๋ก็บ่ไปกินเนื้อย่างมื้อคืนเนี่ย แจ่วคือบ่มาว่าซั่น อ่ะ กินแต่หมู่ข่อยนั่นแหละ กินกับอันหลายคนอยู่ บ่มีผู้ใดได้ล่ะ มา ทีนี้แซ่บๆ